ได้ข่าวว่ามีการใช้เส้นสายบางอย่างนะครับมีการใช้เส้นสายบางอย่างในการไปเชิญนะครับนะเมื่อกี้ท่านประธานสภาบอกว่าเฮ้ยตายหาแล้วความสง่างามไม่มีท่านใช้คำนี้เลยนะครับไม่สง่างามนะครับนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับทุกท่านใจเย็นๆนะพี่น้องใจเย็นๆนะอย่างทนายสมเกียรติทำอะไรแล้วต้องถึงที่แล้วต้องถึงที่
Check, check. Good morning, sir.
Anabolic beat.
Afternoon, madam. Check, check. Good morning, sir.
จริงท่านทำหนังสือเชิญยูทูบเบอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้เชิญใครคนใดคนหนึ่งใช่ไหมฮะ
ไม่ได้เชิญนะ
อ้าวตายแล้วข่าวสารที่มันออกมามันมันมันคลาดเคลื่อนหมดครับผม
ครับ
นะโอเคท่านครับขอบพระคุณท่านมากเลยนะครับไม่ได้มีระบุชื่อเลยถูกต้องไหมฮะอ๋อมีการลักไก่ลักไก่ลักไก่อ๋อเทียบเชิญนะครับโอเคขอบพระคุณท่านมากครับเดี๋ยวท่านอาจจะโทรศัพท์หูดับตับไหมครับเพราะว่าอาจจะมีคนโทรไปหาท่านอีกเป็นร้อยวัฒนธรรมอำเภอหรือเปล่าเดี๋ยวรอผมก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวท่านประธานจะโทรหาผมเอ้าไม่ได้ใหญ่โตหรอกทนายอีคิวไม่ได้ใหญ่โตหรอกนะครับแต่ว่านะก็พอที่จะรู้จักกับคนบ้างอะทนายภูธรเล็กๆแล้ววันนี้ดีใจมากนะฮะสหายมาเยี่ยมด้วยอะดีใจอะมีพลังเยอะทรงพลังมันทรงพลังว่ะไม่รู้ไงว่ะนะช่วยกันโทรไปว่ามันเหมาะสมหรือไม่ครับท่านคือถ้าเหมาะสมก็แล้วไปนะฮะถ้าไม่เหมาะสมก็ขอให้ท่านโปรดพิจารณานะฮะปากีประธานสภาจังหวัดบอกกับผมว่าถ้าข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ไม่สง่างามนะครับผมเองก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันงานผมจะไปร่วมด้วยถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปเดินจริงๆผมจะพามวลชนไปสัก สามสิบสี่สิบ คนและไปถามหาความเหมาะสมเราโทรไปเราต้องโทรไปถามหาถึงความเหมาะสมนะครับสิ่งที่มีการเชิญไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับทุกท่านย้ำนะฮะแต่พวกเรามีความรู้สึกว่าเราถามหาถึงความเหมาะสมนะครับแค่นั้นแค่นั้นครับทุกท่านแค่นั้นนะครับแค่นั้นงานนี้หูดับตับไหมคือแม้แต่จังหวัดก็ยังไม่รู้เรื่องประธานสภาจังหวัดไม่รู้เรื่องเขาบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของอำเภอเฉพาะกิจและเมื่อกี้ท่านได้รายงานกับอำเภอไปแล้วนะครับว่าคนคนนี้นะครับเอ่อเอ่อมีประวัติเป็นมาอย่างไรแล้วก็ให้ทางอำเภอพิจารณาเอาเองซึ่งงานนี้ไม่เกี่ยวกับผมครับมีคนโทรไปก่อนแต่ผมก็พยายามเอาข้อเท็จจริงมาให้ดูว่าเออมันเหมาะสมไหมเนาะอะไรเงี้ยแค่นั้นเองคือถ้าเหมาะสมก็เหมาะสมนะครับยินดีด้วยแต่ถ้าไม่เหมาะสมก็ก็แล้วแต่นะครับนะครับถ้าไม่เหมาะสมก็แล้วแต่ครับอันนี้ไม่ใช่อำนาจผมนะ
Check, check. Good morning, sir.
Anabolic beat.
Afternoon, madam.
Vios Channel.